ก่อนอ่ะ
อ่ะดอกงามเลยครับโมนี่ผม
จ้ะ
ออกให้หมดเลยครับ
เดียว
เจ้ากันเจ้ากัน
ปาดเนาะนี่เนาะจ้ะ
โอ้ยนี่นะ ไปข้างหน้าอีก
ปาดปาดตัวนี้เนาะ
โอ้ย
อุ้ยพนอนเลย
ขาแข้งเงานี่ ออกอีกสองแล้วครับ
จ้ะ ดอกบานใหญ่
พอดีแค่เนาะ
จ้ะออกหนึ่ง
กำลัง คนหนึ่งเพิ่นก็หาก่อนเลยล่ะครับเนาะ
จ้ะ
เห็นแต่ห้อยเพิ่นหา
น้ำกลนเพิ่น
เบิ่งผลงานอยู่ได้ยังมันไหมครับ
เต็มตาจ้ะ
มันก็เต็มตาคือเก่าครับ มาสองคนครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านอีกคือเก่าครับผม วันนี้ก็มาพอกันเสาร์วันที่เท่าไดแม่มเฮามื้อนี้
จ้ามื้อนี้ก็เสาร์วันที่19เมษายน2568จ้า
ครับผมวันนี้ก็พาเดินทางเข้าป่าหาเห็ดอีกคือเก่าแล้วครับผม
จ้า
วันนี้ก็ฝนตกก่อนจะแจ้งเนาะ
จ้า
ครับผมฝนแห้งเติบครับผมอยู่ป่าเห็ดก็ตกซุ่มมือกันครับผมบรรยากาศ ก็มาลุ้นเบิ่งกันครับสิมีเห็ดหยังออก ยังได้เก็บบ่เห็ดบ่ดินกันเนาะมีเห็ดอย่างอื่นเกิดน้ำบ่ครับผม ก็มาลุ้นคมใดคมมันไปนำกันครับผม ไปกันเลยครับ
จ้า
ปลากระเปียกครับ
จ้ะ เอาเลยจ้ะ
ดอกเหล็กแหงมันเป็นเห็ดบ่ดินอีกคือเก่าครับ
จ้ะ
เอานั่นนะพออีกแล้วบาด
พี่น้อง
เริ่มแล้วครับผม ดอกงามๆนี่เนาะแต่ว่าฝนตกใส่ก็ดอกใหญ่อาจสิเปื่อยเนาะ เก็บเอาเนี่ย
มันตกใส่เนาะ เอาดอก
เปื่อย เดี๋ยวก่อนสองดอก ใส่มา มันนำกันไปยาวอีกเก่าครับผมมื้อนี้เนาะ
จ้ะ
มีดอกหน่อยเลยทางใต้เลย โอ้ยังมีดอกหน่อย นะ พี่ข้างในดอกไง เห็นบ่ได้บ่รุ่น
ปาดมาเดี๋ยวนี้
พี่ มันก็ได้จุ่มจุ่มมาเลย พี่อู้ยาวไปเลย
จุ่มจ้ะ
ผลครับโอ้ยผลเลยโอ้ข้างหน้าผลข้างหน้าพอดีเอานั่นก็สองดอก แต่ฝนตกใส่ดอกงามครับผม
ก็ตกใส่เนาะเมื่อคืนเนาะ
เปื่อย เด็บอันนี้ได้เปียก
จ้ะ โอ้ยมันนอนเลย
ดอก หน่อยก็มี เอาเลย โอเค โอ้คักตรงนี้ มันทำไร สองมา
สองดอกจ้ะ
ถัดกันมาอีกครับผม ขายยาวเลยมันโอ้ขา
จ้านั่นเนาะ
โอ้ยเงาเลยเป็นเงาเลยมัน
จ้ะ
เป็นตาเลยครับ
จ้ะ
หน่อยก็มี ข้างในอีกแล้วนี่ ครับหมูแหลกเข้ามานี่เอาไปลุ้นกันอีกครับผม
จ้ะ
เอาแม่เดี๋ยวครับให้เบิ่งก่อนให้เบิ่งก่อนพี่ครับเฮ็ดแมนเบิดเลยมานี่ปูนครับข้างหน้า
โอ้โหหนึ่ง
ปูนเป็นเงาเป็นเงาไปเลยเอา เริ่มมาเริ่มแม่เอา การเลยโอ้ยครับยามกายมาเห็นน้องมันยัง
มันดำใส่กับอัน
มันดำฝนตกใส่ครับแจงกะ โอ้หมูใหญ่หมูใหญ่ครับหมู จวดเลยแม่ห้อง มาสองใครก็มาคนเดียวครับทั้งเก็บทั้งทายเนาะ สาย คาดว่าต่อไปก็จะมีเฮ็ดเรื่อยๆเนาะเฮ็ดละโงกก็บ่อนออกคักครับผม ก็คอยลุ้นคอยติดตามกันไปเรื่อยแล้วเนาะ
จ้ะ
โอ้ดอกน้อยก็ยังหลายเด้อนี่ เด็กอยู่กลาง
มันดำคือกันมันแม่บ่เห็น จ้านะ
ดอกเอาไว้หน่อยแทนก็ได้ ทางนี้ก็ออกบ่เห็ดเนาะ
จ้ะเมื่อแน่เพิ่น
ออกเป็นเงาเป็นเงาไปเลย
พี่น้อง แม่บ่เห็นเพิ่นเด้นี่
นั่นเด้อดอกนึง ถัดไปเลยได้เงาไปเลยแมนบ่ได้แมน อุ้ยเนาะเอาไปเรื่อยครับ โอเคครับนะ
เป็นสายเป็นสายไปเลย
เก็บมันเลยเดี๋ยว
จ้ะ
โอ้ยเอา ตัดแม่มาพี่
ตั้งแต่ก็ได้
ตรงนี้ เราหน่อยเพิ่นอ๋อมีดแทงกันเลย ฝ่าแห้ง อาจจะขาเตี่ยนี่เนาะหมองนี้เนาะ หางดอกงามอยู่ แต่ไม่ต้องเห็น ดอกนี้ เอานั่นที่แต่ไปตอง
ตามแม่เลย
เดี๋ยวคุณเนาะ
จ้ะ ปาด
ขามงาม
งามเลยจ้ะ
ขายเงาเลย โอ้ยครับโมนี่ครับโอ้ยาวไปเลยครับงานเบิดคน เอา
เนาะ
ครับเก็บมาเลย
เก็บไว้เก็บ
มา เบิดนอน
เก็บคุณบอก
เอาเลย โอ้แต่ละดอก
ตกใส่
ฝนตกใส่
โอ้โหพี่น้อง
งามเลย เอาเลย
เหยียบไป
เหยียบไป สอง ดอกงามเลย ดอกนี้ครับใหญ่ๆเลย นี่ใส่บิ๊กครับฝนตกใส่ อีกหมู่นึงเนาะ ตัดกันมาแล้วครับบอกกันบันได
ฝนตกใส่เนาะ
ฝนตกใส่ เห็นคักเลยแม่ เอานั่นก่อนละ ตัดกันไป เอาบ้านเมื่อวานบ่ได้เข้ามาบ้าน มันเบิดเลย
เบิดจ้ะ
เผาเมื่อเนี่ยวันมาคนเดียว จากบ้านแน่เนาะมัน
จ้ะ
ยังอยู่เหลือดอกหนึ่งเก็บเอา
ใช่
นะติดกัน
เห็น
ลายสองดอกสามดอก วางเข้ามาที่งาม เอา
มาบ่ถึงเพิ่นเนาะ
ก็มาโอ้ อ่ะ
อัน สองดอก
สอง
จ้ะ
จุ่มเดียววันไปใส่เนาะ
จ้ะ หมูเดียวด้วยจ้ะหมูใหญ่
หมูใหญ่ครับ
ดอกนี้เพิ่น
ก็พี่น้องเพิ่นมาเก็บแน่นอนนะครับเนาะ ขนาดครับคุณเอาข้างหน้าก่อน
ข้างหน้าใช่อีก
พี่ เอาพี่ก็ได้พี่ เห็น
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว บาดดอก
โอ้
ดอกไงกัน
ดอกใหญ่
โอ้เป็นเหยียบ
มาเหยียบมาหั่นเจ้าของบ่จักเหยียบ ยังมาอยู่หั่น
เต็มมือเลยมานี่ดอกเต็มมือ
หมูแหลกเกือบเต็มตาแล้วครับผม หมูใหญ่ครับหมูนี่ ไปลุ้นกันอีกครับ อีกสองนั่นบ่
ดอกน้อยนี่
สองสาม เอาสามสี่ดอกครับอยู่นี่ โอ้ดอกแม่ง
จ้ะ
อ่ะเอาจุ่มหนึ่งครับ ดอกงามๆเลยครับ ดอกงามๆครับ มาหนาเลยป่ะโอ้
จ้ะ
มึงเนี่ยครับจุ่มเลย อย่างงามเลย
จ้ะ บู จ้ะ
หาไปอีก
จ้ะ ดอกหน่อยก็มีเนาะ
ดอกใหญ่
ดอกใหญ่เนาะจ้ะมัน
ใส่ใบตองกันนะ
จ้ะ
สีกันกับใบตองครับ หาอยากเนี่ย
แม่นก็บ่เห็นเนาะจ้ะ
โอ้โห ตัวนั้นแม่งแทะ
จ้ะ
อีกสามดอกครับทีนี้ เอาจุ่มหนึ่งครับ สามดอกเลย ดอก
ปาด
เขาละสองดอก ยังได้อยู่ ตัดเอาเลย เอาแต่ดอก
ใส่ก่อน
อ่ะ ดอกงามเลยครับ หมู่นี่คุณ
จ้ะ
ออกให้หมดเลยครับ จ๋าวกัน จ๋าวกัน
อาชีพ
โอ้ย ดอก
โอ้ย เนาะจ้ะ
ใบตองอนาเนาะ
จ้ะ
สานปุดๆๆ เลย
ปาด เนาะนี่เนาะจ้ะ
นี่นะ ไปข้างหน้าอีก
ปาด ปาดตัวนี้เนาะ
โอ้ย
อุ้ย พนอนเลย
ขาแข็งเงานี่ ขายาวเลย ยังอยู่ได้ดอกหนึ่ง
จ้ะ
ไปได้
ดอกงามเลยจ้ะ ดอก
สามสี่ห้าดอกเลย
จ้ะ
อ้าว สามสี่ดอกคนละ เงาใหม่เลย
ปาด เงานี่
งามเลย แม่นบ่ เอ้า อยากขายเสียแน่นอนนี่เนาะ จ้ะ โอ้ ดอกงามเลย สามสี่ดอกนะเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้
ดอกน้อยเพิ่นก็มีอยู่จ้ะ
ยังมีดอกน้อยเนาะ ยังสิเก็บเรื่อยๆ อยู่เนาะ อ่ะ พี่น้องเขาก็มาหลายห้องแซวเลย
จ้ะ
อ่ะ แบบพออีกแล้วครับ โอ้ย ได้มาสองรอบ
จ้ะ
มีบ่ ดอกน้อยก็มี
จ้ะ ดอกน้อยเนาะ
พุ่นข้างหลัง พุ่นข้างต้นไม้ครับ ฟังพุ่น ข้างเลยพุ่น ฟังพุ่น โอ้ย นี่ดอก
อ๋อ น้อง พุ่นน่ะ ขาเพิ่น
อ่ะ แม่นบ่ สอง อันดอกหนึ่งอันแมงแทะเพิ่น
จ้ะ จ้ะ
แม่นบ่แม่ โอ้ แมงแทะเพิ่นน่ะเห็นอยู่ สอง เอาเนี่ย
สีนี่ นี่ ดอกนี่นะจ๊ะ อุ้ย ขาเพิ่น
เดี๋ยวแต่สภาพป่าเนาะ ดอกน้อยก็ยังมีอีก มองกะดอกงามครับ มองกะดอกอันนี้แน่
เอาขึ้นมา
แม่นตัวน้อย สองสามดอกแม่น อู้ ดอกน้อยยังมี เปิดล่างเนาะ
จ้ะ
ยังสิได้เก็บไปเรื่อยอยู่ พ้อเห็ดเผาะครับ
โอ้ น้องพี่น้อง
กำลังเห็น เห็นแต่ฮอยเพิ่นเอาเนาะ
จ้ะ
ป่าไฟไหม้ครับแต่นี่ เห็นอีกแล้วครับ โอ้ ดอกมันใหญ่เนาะ
จ้ะ
เนาะ เคลียร์ถือเลย
จ้ะ ดอกน้อยอยู่เนาะจ้ะเนาะ
ไปเปิดหาบ่อยเด้อเห็ดเผาะ อ่ะ อีกดอกครับ ดอกมันใหญ่
ดอกน้อยนะจ๊ะ ป้าด ดอกน้อยเพิ่น
ดอกน้อย
จ้ะ
มันใหญ่
บานใหญ่เนาะ เพิ่นกำลังออกจ้ะ
กำลังออกใหม่ครับ เริ่มแล้วครับ เห็ดเผาะกะ ออกอีกสองแล้วครับ
จ้ะ ดอกบานใหญ่
พอดี
ที่แซ่บ
พอดีแซ่บแล้วตัวนี้ อีกดอกหนึ่งมันบ่น้อย
โอ้ นี่
โอ้ จ้ะ บานใหญ่แฮงเนาะ อีกจักมื้อสองมื้อมาตามเบิ่งใหม่นี่ ไปเนาะ
จ้ะ ออกกำลังหนึ่ง
ออกหนึ่งเพิ่นก็หาก่อนแล้วล่ะครับ เนาะ
จ้ะ
เห็นแต่ฮอยเพิ่นหา
หานำก้นเพิ่น
วันนี้ก็ 3 โมงกว่าแล้วครับผมก็ได้เวลากลับแล้วครับผมมาแต่เช้าแล้วเนาะ
จ้ะ จ้ะ
เบิ่งผลงานอยู่ได้ยังมันไหมครับ
เต็มตาจ้ะ
มันก็เต็มตาคือเก่าครับ มาสองคนครับมื้อนี้ เมื่อวานเดือนเดียวครับผม ก็เป็นเห็ดบดดินอย่างเดียวเนาะ
จ้ะ
มื้อนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมอีกคือเก่าแล้วครับผม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้ช่องเลาะอีสานครับผม สำหรับเราสองคนมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า